ยจิดาภานะครับ โกชัญดิสครับ สุดท้ายนี่สาวสวยของเรานางงามนะริด้าฟาริดา ถัดมานะฮะแก๊งผู้จัดของเรานะฮะผู้จัดจากทางวากาครีเอทีฟนะครับ คุณยูกิปวีณาป้อมสุขครับ ผู้ประพันธ์ของเราครับหมอแซมแพทย์หญิงอิสรีสิริวันกุลธรนะครับ และผู้กำกับนะครับพี่กิ๊กชาปุลจำเริญสาร สวัสดีทุกคนอีกรอบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแหมผมก็เกริ่นไป บอกไปแล้วแหละว่าตรงเนี้ยก่อนจะมาเป็นซีรีส์เรื่อง Make a Wish ภารกิจนายเทวดาเนี่ยแหมมันไม่ธรรมดา นะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องถามก่อนหลายคนอยากรู้แล้วล่ะ อยากคุยกับนักแสดง แต่ว่าที่มาที่ไปดีกว่าฮะสำหรับการมาทำซีรีส์เรื่องนี้กับทางวากาครีเอทีฟเนี่ยครับทำไมผู้จัดของเรานะฮะคุณยูกิทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกประเดิมเลยครับ
จริงๆแล้วอะค่ะด้วยทางวากาค่ะ ตอนแรกที่ตัดสินใจที่จะเลือกเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า
ครับผม
เราอยากทำงานแนวใหม่ๆ ก็เลยสนใจที่จะอยากทำงานแนวแฟนตาซี
ครับ
แล้วด้วยความที่มีความคุ้นเคยกับทางหมอแซมอยู่แล้วนะคะเจ้าของบทประพันธ์นะคะ
ครับผม
ก็เลยเห็นว่ามีเรื่องหนึ่งของหมอแซมอะค่ะที่มีความแตกต่างจากเรื่องอื่น ก็เลย ติดต่อหมอแซมไปว่าสนใจอยากทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นำเสนอกับหมอแซม
ครับ
ด้วย เพราะด้วยความที่เรายังใหม่เนาะก็เลย สนใจเรื่องนี้ แล้วด้วยความที่เรื่องนี้ค่ะมีความใกล้ตัวกับเรื่องราวในของพระเอกอะค่ะมีความใกล้ตัวของตัวผู้จัดเองก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะทำงานที่ทำในสิ่งที่ใกล้ตัวของเราค่ะซึ่งพระเอกก็จะเป็นคุณหมอที่มี
ครับผม
สัมผัสพิเศษ